สวัสดีค่ะ Android Auto Thailand นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ จอ Android พร้อมกล้องรอบคันนะคะ ตัวนี้เป็น RAM 8 ROM 128 เลยนะคะ สามารถดูได้นะคะ ลื่นไหลเลยนะคะ หลายแอปพลิเคชันด้วยค่ะ ที่ลงให้นะคะ อันนี้จะเป็นกล้อง 360 ค่ะ สามารถดูได้ทั้งแบบนะคะ 2D แล้วก็ 3D เลยนะคะ นี่ค่ะนี่เห็นรถเข้ามาด้านหลังแบบนี้นะคะ โดยปกติกล้องถอยนะคะ เราก็จะใช้เป็น2D นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะลองเข้านะคะ เกียร์ถอยนะคะ นี่ก็จะปรับเป็นเกียร์ถอยให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเข้าเกียร์ P ก็จะตัดกลายเป็นกล้องหน้าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกเองได้ด้วยนะคะ ว่าจะเอาเป็นซ้ายขวา หรือว่าเป็นซุ้มล้อแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเลือกดูได้ด้วย แล้วก็รองรับแอปพลิเคชันต่างๆ มากมายเลยนะคะ แบบนี้เลยสามารถเล่นนะคะ YouTube ได้ต้อง login นะคะ เดี๋ยวเราลอง search content นะคะ
รับส่วนลดสูงสุด 200บาท
รุ่นนี้นะคะ
ใน TikTok Shop จัดส่งที่รวดเร็วและฟรี
ปลั๊กตรงรุ่นกรอบตรงรุ่นเลยนะคะสามารถ
และการรับส่งคืนสินค้าฟรีตั้งแต่แฟชั่นไปจนถึงการใช้ชีวิตในบ้าน
control พวงมาลัยได้ตามปกติเลยนะคะ
และไปจนถึงอาหาร เราค้น
ใครเป็น YouTube Premium ก็สามารถ login ใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถดูเต็มจอได้ด้วย สวยมากเลยค่ะ โอเคนะคะ เราไม่ดูนะคะ ก็สามารถกดออกไปได้เลยนะคะ แล้วเราก็เข้าไปดูแอปอื่นๆได้นะคะ นี่เป็นแอปที่ร้านลงให้นะคะ ก็สามารถฟังเพลงผ่าน Spotify นะคะ ดูหนังนะคะ ผ่าน Netflix ได้นะคะ สามารถดู Google Map ได้เลยนะคะ อยากไปไหนลูกค้าก็ search ได้เลยนะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็กดเลือกเส้นทาง แล้วก็กดเริ่มได้เลยค่ะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปยังซอยงามวงศ์วาน 47 แยก 1 แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยงามวงศ์วาน 47 แยก 1
แบบนี้ได้เลยนะคะ เราสามารถเลือกทำงานนะคะสองหน้าจอได้ด้วยนะคะ ข้างหนึ่งเราอาจจะดูเป็น YouTube นะคะ อีกข้างหนึ่งเราก็สามารถที่จะดูเป็น Google Map ได้ด้วยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้รองรับการทำงานสองหน้าจอแบบลื่นไหลเลยนะคะ ดูเต็มจอก็ได้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็สามารถนะคะเข้าคอนเทนต์นะคะต่างๆได้อย่างเช่นนะคะ แอปตัวนี้นะคะจะเป็นแอปสำหรับเอาไว้ดูทีวีนะคะออนไลน์ได้เลยนะคะ เราก็สามารถจะเข้าไป กดเล่นได้ด้วย นี่ค่ะมีช่องให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ นี่ใครที่ชอบดูข่าวนะคะก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ
และปิดท้ายข่าวกีฬาในการสปอร์ตช็อตเด็ดวันนี้ย้อนกลับไปชมโรมาเนียถล่มยูเครน 3-0
มีช่องให้เลือกนะคะนี่หรือว่าจะเป็นใครมีลูกนะคะเป็นสายการ์ตูนก็สามารถเข้ามาเลือกดูได้ดูแบบฟรีๆเลยนะคะ
ราวของน้องสไปร์ทนะคะ แน่นอนค่ะ เรื่องนี้สำคัญสำหรับหลายต่อหลายคนที่อาจจะมีลูกหลานในอนาคตอยากจะเข้าวง
แล้วก็สามารถปิดออกไปได้ค่ะ หากใครสนใจนะคะสามารถนะคะเข้ามาติดตั้งนะคะได้ที่ซอยงามวงวาน 47 นะคะร้านพรีเมียมสโตร์นะคะหรือ add ไลน์ที่ @carcamkorea ได้เลยค่ะ